สวัสดีคุณ
นะคนไหน
สวัสดี
เออมากี่บล็อกให้หน่อย <laughs> มากี่ อ้าวแล้วสาวน้อยมาจากไหนอีกวะ สาวน้อยขึ้นมาเร็ว
ของอยู่ตรงนั้นกันหมดเลย
สาวน้อย
ใช่ ใช่
อ้าว
อ๋อคุณก็ตายดิ ชื่อพี่แปลว่าอะไร
พี่นิวเขาเรียกแฟนพี่ว่าอะไรอะ
นาค
นาคใช่ นาค
อ่ะฮะอ๋อนาคภาษาอังกฤษมันคือ
ใช่
otter
ใช่
lover ก็คือ อ๋อ
เนี่ย เลเวอร์คือนักรักแต่ถ้าแบบ
อ๋อ
เออนักรักแต่ถ้าเป็นลักขโมยจะเป็น เออ
เออชื่อดีค้างไว้ค้างไว้ชอบชอบ
เป็น stealer
ชอบชอบ ได้
ไปขึ้นมาที่นอน
มันแปลกๆนะพี่ โอ้ยเราเรียกว่าชนะจริง
ชนะชนะตอนนี้เลิกเล่นเลยแพ้ก็เลิกเล่นเหมือนกัน
อะไรวะ อะไรวะโอ้ เกิดข้างบนเลยอะไรกันติด
เมื่อกี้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 ยืนนิ่งๆแป๊บนึง
อ่ะ ใช่ไหม
โอ้แม่สาวน้อยถอดกับพี่ไหมจ๊ะสนใจไปถอดกับพี่ไหมจ๊ะ
หันมาแล้วอะค่ะคุณพี่
อืมถอดไม่ใช่ถอดรหัสนะถอดอย่างอื่นนะ
ยังไงดีคะ The fuck
<laughs> คนดูถามถอดอะไรอะพี่ <laughs> ถอดอะไร
เออเออเอ้ยใจมันแดนไอ้เขาได้ไอ้นี่เขาได้แผลหนึ่งแล้วเขาเข้ามาใหม่
ตึงๆเดี๋ยวพี่ไปดูฝั่งนั้นเฮ้ยหันเป็น
ไม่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  เสียงแผลอย่างนั้นเหรอ
ขอโทษครับ เดี๋ยวผมไม่ผิด
แย่ แย่
แย่แค่ไหนคุณก็รักไม่ใช่
ทำไมล่ะ
<laughs>
จะมอมน้ำหนูพี่
มอมน้ำ what the fuck มอมน้ำ
The fuck
เมื่อกี้ก็โดดหน้าต่างได้ เมื่อกี้ฉีดน้ำหอมก็โดด
อยากอยู่ข้างในอยากอยู่ข้างใน
เย้เย้เย้ ระวังหันตาแดงนะมากิแม่งถอดกันถี่มาก
จริงเหรอ
ใช่ใช่มันถอดกันระวังหันตาแดง ราชาฝั่งเขาอยู่ไหนวะ
ไม่มีของครับไม่มีของไม่มีตังค์ด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เกียร์น้ำหอมตัวนี้แทนก็ได้โอ้ย
ผู้ติดตามไม่ส่งให้ผมเลยอ่ะผู้ติดตามผู้
เอ้า <laughs> หันขอโทษ
ติดตามผู้
เอาพี่ซับเขาอยู่เนี้ย โอ้ยแอนเอ้ยโอ้ยแม่งไปไกลแล้ว โอ้ยแม่งแดด
ตามผู้ เกินเปลี่ยนไหม
ไม่เกิน
เยี่ยม แล้วคุณไม่บอกผมหน่อยหรอ
เมื่อกี้มี เอาพี่ไม่รู้ว่ามีของอ่ะมีของมีของมี
จะฟ้า
เนี่ยมาแล้ว
โอ้ย
พี่แม่งโคตรตึง
เราเสียแผลก่อน
อ้าวเหรอ กับเทไปแล้ว พี่จะแตกแล้วมากิน น้ำพี่จะแตกแล้ว
แล้วเรา ทำอะไรอ่ะเพื่อน
ไม่ ฉายแสงสว่าง มอบความสว่างให้กับทีม ซันชาย
มันหันความเลย
ชายแมน
ไม่มีหนูไม่มีของเลยไม่มีใครส่งตังค์ให้หนูเลย
พี่ก็ไม่มีตังค์เมื่อกี้
วะทำไมคุณไม่มีตังค์
ไม่รู้ทำไงได้ตังค์อ่ะไม่รู้เหมือน
ก็ต้องไปจูแล้วก็ซับไง
เอา
เยี่ยม
มาแล้ว
คุณ
ชวบแมป
ต้องเอาตัวรอดเองใช่ไหม
ใช่
คุณนะ
เกิดมาเป็นลูกของ
ลองไปเอง ราชาต้องจงเอง
ใช่เมื่อกี้พี่กำลังลุกเมื่อกี้พี่กำลังลุก
ไม่มีของ
อีน่าสวินเราตึง
ไม่มีของ
พี่กำลังไปเมื่อกี้มาแล้ว
ราชาคุณไม่ตึงเหรอ
ราชาเราตึงราชาเราตึง
ช่วยด้ว ย
มันก็ปาพยะนะเป๊ะนี่ลื่นคู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณจะฆาตกรรมราชาคุณไม่ได้
ว่าทำมาเท่ไหมเท่ไหมเท่ไหมเท่ชมชมชม
โอ้ย
แฟนเราเก่งมากเลยค่ะพูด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 แฟนเราเก่งมากเลยค่ะ
ระวังระวัง น้ำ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 โอ้
แหวะ
เราจะชนะแล้วพี่
สู้เขาอู้สวยมากเลย เพื่อนแม่งรับกันเนี่ย
เฮ้ยโคตรเท่
แน่นอนครับน้องพี่นี่เจ๋งแจ๋ว
เฮ้ยโคตรเท่
ชมสิแฟนเราเก่งจังเลยค่ะพูดพูดแฟนเราเก่งจังเลยแฟนเราเก่งมากเลยค่ะแฟนเราเก่ง
เฮ้ยโคตรเท่ เฮ้ยโคตรเท่ ฟังไว้
อ้าว แล้วจะลงทำไมเมื่อกี้คุณจะลงทำไม
เย้
เดี๋ยวก็ตายถูก
ชนะแล้ว